สุขสำบายดีสำบายดี FC ทุกคนที่เคารพและฮักแพงที่เขาเบิ่งเขาส้มส่องป้าเม้า สบายดียามเที่ยงเที่ยงแล้ว
มื้อนี้ป้าเม้าสิพาชมเครื่องปั้นดินเผา
มือนี้แม่นมือนี้ เวลาไม้พาเที่ยวอีกแล้วไอ้สร้างพาเที่ยว สิพาเบิ่งพาส้มเครื่องเป่า <laughs> มันดีใจแห้งพี่น้องเครื่องเป่า เครื่องปั้นดินเผา
อยู่บนเป่าให้แน่
อุ้ยงามอ่ะพี่น้อง เป็นลาย
เครื่องปั้นดินเผา ชมไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อมีแต่แนวงามๆมีทุกชนิดเลย
งามไหนะเนาะ ไหเขาเป็นลายงาม
อืม
ส้มสีฝั่งนั้นไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะ
แพง อย่าง
ยัง
สาวแพงเอาเลยคนละฝั่ง
ทำไม
ไปถ่ายตอนนี้
อันนี้หูน้ำตกโอ้
งามเนาะสี
ส้มแบบผ่านๆไปเลย
และบัวเสือ
ไปลงจุดได้ ของ
เอาเสือไปตั้งในหน้าบ้าน ตั้งในเสือ โอ้กระทิง
มีทุกอย่าง
ไม่คือคน
โอ้โห
ที่มัน
เออ
โอ้ น่ารักจัง
ให้ส้มเป็น อาหารตาจักหน่อย
นี่คือตัวไหนกองก้นคือกัน และ
คุณภาพ ภาพมาชม
นี่ส้ม
โอ้กันอยู่อัน ใกล้บ้านข่อยถึงแท้นี้บ่แพงข่อยมัก นี่ล่ะ
มาคือกัน
มีทุกอย่างเลย
เอาแพงที่ซื้อแต่มา
แล้วเราเก็บเงินไว้อัน
เอื้อยเพิ่นสิพามาเบิ่งมาชมแนวที่แบบ
นี่สิงโต
อันหนึ่งแล้วก็
เ
อู้มามัน
ซื้อ
ป็นของเก่าๆเนาะที่เพิ่นพาไปเบิ่ง
ศึกสาครด้วยนี่ มาเป็น
เครื่องปั้นดินเผานี่ก็เป็น
อุ้ยดอกไม้ก็งามจัง
งานฝีมือ งานสร้างเพิ่น
กวนอู
น้องสโมเลยค่ะ
แม่กาลี เกี่ยว เออแต่มาเอาไปตั้งไว้
อู้ย
สโม
ข้างบ้านร้อนเลย
จังหวัดนครราชสีมานี่เนาะ
มีทุกอย่างเลย
อืม ก็คู่ขุนเกวียนก็มีท้าวสุวรรณ
โอ้โห มีทุกแบบพี่น้ององค์นั่นองค์นี้องค์ฤาษีองค์แม่ธรณี มีครบองค์จอดเลย
ท้าวเวสสุวรรณ ไปตั้งไว้หน้าบ้าน สียะ
ทเวสสุวรรณนะ
สีเป็น
อันนี้ได้สะ
อิสวระเอกกะไก่
โอ้ยของปั่นมันอยากรออยู่
มีสั่งแล้วนะ
สุดยอดสุดยอด
มีสั่งจะ
มีงานทำ
มีสั่งนะ
งานยังไงคะ
งานบ่สร้างว่าจะทำงานหยังมีงาน
ที่ท
โอ้ยสิเฮ็ดงานยังได้เนาะมีแต่ล้างจานล้างน้ำ
ำแม่บ้าน
ซักผ้ารีดผ้าแล้ว
แม่บ้านแม่
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด อุ้ยมีแต่แนวงาม
อยากได้อยากได้
ลงไหม
ลงบ่ชุมเจ้าสุดๆเลยนะ
ลงเลยจะเดินถ่ายไปก็ได้ครับ
ไปลงชมไป
ลงชมได้ถามเราคงราคาไป
น่าจะ
ลงมาแล้วพี่น้องลงมาแล้วจะพามาชม ไก่พารวย แพง มีทุกชนิด เครื่องปั้นดินเผาทุกชนิด
จำบ่ได้เลยที่ผู้หญิงกับผู้ชายมา
ขอชมหน่อยเด้อค่ะเด้ออุ้ยสะออนซ่อนเด้ ออนซ่อนเด้คือมาหลายเท เฮ้อ มีแต่แนวงามๆ เครื่องปั้นดินเผาทุกชนิด โอ้ เป็นแหล่งเป็นแหล่งเลยเด้อพี่น้อง ถือว่าหลาย หลายห้าน อำเภอโชคชัย นครราชสีมา โอ้ อยากอยู่ใกล้เด้สิเอาเบิ่ง แอง โอ้ยงามพี่น้อง ลวดลายงาม ทำเป็นลวดลายอีกเด้อพี่น้อง สั่งคือมางามแท้นี่ อุ้ย มีแต่งามๆแต่เอามือบ่ได้ ราคากับอยู่ที่1,800 600พี่น้อง งามอีหลีอะลอ โอ้โห บรรยายบ่ถึกพี่น้องเอ้ยมันงามเนาะ มีแต่แนวงามๆบรรยายบ่ถึก ขอขอบบุญขอบคุณทั้งเอื้อยละไม้ที่พามาเที่ยวมาชมอีกเนาะ อุ้ยสะออนเด้ ใหญ่เป็นแหล่งที่ว่าใหญ่อีหลีได้พี่น้องโค มีแต่หาดใหญ่ๆ มีทุกชนิดที่อยากได้ แต่ว่าเสียดายคือกันมีแนวอยากได้ก็เอาเมื่อบ่ได้ดอก <laughs>
ทำเลยไหม
อ่างน้ำ อ่างน้ำนี่ก็สิเฮ็ดธรรมชาติธรรมชาติ
คนที่อยู่อยุธยาก็ไม่ไปแล้วนะ พันเท่าไหร่คะ
ร้านป้าแต๋ว
1,120อ้าวหวัดดีค่ะคนสวย
เห็นตาเลย
อืม
มาเองเลยค่ะเฮีย
ฮะ
มาเอง
มาเองเลยวันเนี้ย เมียแย่ถ้าได้ใช้ก็แย่เลย
เป็นยังไงบ้างไอ้ชวนแกสบายดี
ผม
ร้านน้องชมพู แนน ร้านนี้สิติดติดติดกันเลย
ไปเดี๋ยวผมไปก่อนนะพี่นะ เปิดร้านใหม่กันแล้วว่า เปิดอีกที่หนึ่ง เนี่ยตามหารถใช่ไหม หมูรถจอดเพิ่มขึ้น ส่ง
มื้อนี้ป้าเม้าคลิปนี้เนาะป้าเม้านำเสนอนะพาเบิ่งพาชมเครื่องปั้นดินเผา นี่แต่งามงามมีทุกแบบทุกชนิด งามอลีอลอเลยพี่น้องบ่เคยเห็นจักเทื่อนี่ จะคนละห้างเนาะกับที่ป้าเม้าเขาป้าเม้าเขานี่สองห้าง เขาเบิ่งเขาส้ม ห่านตรงกันขวามปุ่นบ่าวแพงกับสาวแพง เขาห่านพุ่น ไก่ จ้า อุ้ยมีแต่แนวงามๆบ่จักแนวสิเอา จักสิถือไปแนวใดเนาะยามมันแตก มีแต่แนวงามๆ โอ้ยถูกสนิทพี่น้องเอ้ยบ่จักแนวสิบรรยายเลยเด้อ สัตว์กาถูกสนิท ของใส่ถูกสนิท อืม วิแก้ว แก้วคืองามแท้อันนี้ ใบเท่าเด้ออันนี้ ฮะ ใบละ20โอ้ โอ้ยข่อยสิถือเมื่อได้บ่เด้
เขามาอีหยัง
นี่ข่อยอยากได้แก้วนี่
อันเท่าไหร่
อันละ20 บาท นี่
โอ้ยให้เพิ่นห่อให้
สิถือเมื่อได้บ่หืมสิบ่แตกบ่หือ
ใส่ลังใส่ลังแล้วห่อ นี่น่ะโคกน้อยโอ้อันเท่าไหร่โคกนี่
จิไปจะบ่ตามอีกตามโคกหินนั่นล่ะ
พอไม่ใหญ่เด้เนาะ
ฮะ
ไม่ใหญ่กำนะ
มีอยู่
อีสาน
สวยนะสาวแพง
ซื้อดิซื้อแล้วก็ผัก ซื้อแล้วก็แพ็คขึ้นกล่องที่อย่างนี้
เต็มทีหิวนะสิ ได้ยังล่ะเธอ
ได้แต่ไก่
เออ ข่อยก็คืดอยู่ได้ไกลนะ บ่ได้หยังจักอย่าง ป้าเม้าได้แล้วได้แล้วได้แก้ว
เมาได้แก้วแล้ว
ได้แก้วนะคะ เดี๋ยวเมื่อข่อยสิเมื่อห่อใหม่ดอกบ่มั่นใจ ปั้นอยู่นี่เลยบ่เฮ็ดนี่นะ
ไม่ใช่แต่อันนี้งานมาแต่เหนือ
โอ้งานอยู่เหนือ
เขาใส่มาเป็นเข่งๆก็ไม่ค่อยหัวดอกไม่เห็นมีแตกของเขา
โอ้
นี่มันลูกค้าเลือกแตกเองดอกนี่
โอ้
ไม่ได้ดู อ่า ร้อยเดียวจ้า
ได้แล้วงานมาแต่เหนือบ่แม่นอยู่กับนี้เพิ่นว่า
จ้า
ผ้าส้มเครื่องปั้นดินเผากับบ่ทั่วปานใดเนาะพี่น้องผ้าส้มอยู่สองห่านสามห่านกับบ่ ทั่วถึงปานใดเพราะว่าห่านใหญ่ ป้าเม้ากะ เวลาก็มาไหลแล้วเนาะก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ส่องป้าเม้าในเด้อ ขอขอบบุญขอบคุณทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มทั้งทานยิ่งทานซ้ายผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าภายในประเทศ ลาวเฮาหรือพี่น้องฝั่งไทยก็ดี คลิปนี้ก็สิขอจบไปก่อนเนาะ ส้มต่อไปว่ามีหยังอีกเนาะ สำบายดี